สวัสดีครับ FC เจอกับลุงหวด ชาแนล อีกแล้วนะครับเนาะวันนี้วันอังคารครับผมลุงหวด ชาแนล เจอกันที่แก่งสองครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับผีเสื้อเยอะเปล่าวันนี้ครับผมไปกันครับผมเชิญครับนี่จะเป็นลำไกลแหวงครับเนาะ แต่ไปด้วยกันครับเพิ่งมาพร้อมกันครับผม ขอบคุณทุก FC ครับผม ใกล้ถึงครับ FC ข้างหน้านู้นนะไม่รู้วันนี้ผีเสื้อเยอะเปล่าเนาะถ้าอากาศร้อนจะเจอเยอะครับผม ถ้าอากาศหนาวๆลมพัดอย่างนี้ จะไม่ค่อยเจอฮะ บรรยากาศดีๆครับ FC สวยๆฮะจากแก่งบางระจันครับผม จากลุงหวด ชาแนล นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม ใกล้ถึงแล้วครับผมเห็นแก่งหน้านะฮะ งานเรียกแก่งสองครับผม ช่วงนี้แมงกะพรุนยังไม่ขึ้นนะครับต้องช่วงมีนา เมษาเนี่ย FC จะขึ้นครับผมแมงกะพรุน
เจอช้างครับมัน ระวังลำบาก
อันนี้จะถึงแก่งสองแล้วครับ FC มองเห็นโขดหินข้างหน้านะครับ แก่งสองแล้วฮะจุดผีเสื้อ แต่ผีเสื้อเนี่ยบางวันอาจจะหลายบางวันอาจจะไม่หลายนะเพราะอยู่ที่อากาศครับ ธรรมชาติเอาแน่ไม่ได้ครับผม นกแกงหรือว่านกแก๊กอันเดียวกันครับผมอยู่ในตระกูลนกเงือกครับ นกชนิดนี้ฮะ นี่ก็ถึงแล้วครับผีเสื้อจะกลัวแสงเสื้อชูชีพนะฮะ จะกลัวสีส้มแต่นี่คิดว่าเพิ่งจะเริ่มออกมาเพราะว่าแดด
แดดต้องร้อน
เพิ่งร้อนครับผม ก็เจอกันอีกครั้งแล้ว FC ที่แก่งสองนะฮะจุดผีเสื้อหรือว่า จุดแมงกะพรุนครับผม ตอนนี้ก็มา ชุดแรกครับผมตั้งแต่เช้านะฮะแขกก็ทยอยมาฮะ พี่แหวงก็กำลังพาไกด์แหวงก็กำลัง เอาน้ำปลาล่อนะฮะ จริงๆตรงนี้เขาก็มากินอยู่แล้วแต่เราเพิ่มรสชาติเหมือนทำคล้ายๆโป่งเทียมครับ FC ครับผมเริ่มจะมานะฮะผีเสื้อครับผม ก็พอสายๆเริ่มเยอะครับผม ฮะอันนี้แขกชุดแรก แล้วก็ราดอาหารเพิ่มนะฮะน้ำราดเพื่อว่าให้มากินแร่ธาตุครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นทางช้างทางข้ามของช้างเก่านะพี่มาจากทุ่งแสลงหลวงจะข้ามไปทางฝั่งปู่กับย่าครับผม เขาจะมากินพอเขาจะมาถ่ายมูลไว้พอตรงนี้แห้งปั๊บกลายเป็นแหล่งที่ผีเสื้อมากินอาหารแร่ธาตุฮะประมาณนั้น ตามข้อมูลนะครับ นั่นแหละฮะ ขอบคุณมากผม FC ฮะก็ FC ที่มาที่แก่งนะฮะที่ช่วยติดตามผมครับผม ขอบคุณนะช่องลุงหวด ชาแนลครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฮะใจรักครับพี่ใจรักถึงทำครับผม ถึงจะทำ YouTube ต้องมีใจรักขยันด้วยฮะถ้าไม่ขยันใจไม่รักนี่จบเลยครับผม อย่าหวังอะไรครับ FC หวังว่าเราทำเพื่อมีความสุขนะฮะ ตรงนั้นเป็นสุดยอด อย่างอื่นค่อยว่ากันครับผม FC ฟังลุงหวดขี้โม้นะฮะลุงหวดก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ชอบโม้ครับผมร้องเพลงก็เพราะนะเหมือนนิ้วเรานะฮะนิ้วเราแล้วจะมารวมเส้นเลือดใหญ่ไง จะเป็นของเล็กของน้อยครับผมครับผมมันมีทางครับมีทางเก่าทางช้างทางอะไรทางผ่านประมาณนี้ฮะ
ทางเยอะไหมครับผม
พอสมควรครับผม ที่นี่มีทุกอย่างนะแต่ตัวสมเสร็จไม่เคยเห็น ยกเว้นเสือดำฮะไม่มี อันนี้ก็พี่แหวงเนาะพี่ไกด์แหวงกำลัง ล่าเพื่อจะล่อผีเสื้อมาครับผมทั้งฝั่งขวามือผมนี่ทั้งหน้าขวามือกล้องนี่เป็น อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะฮะเนื้อที่ 748,000หรืออะไรไหมประมาณนี้นะฮะถ้าจำผิดขอโทษครับ ทางซ้ายมือผมนี่เพชรบูรณ์นะฮะ ผนวกอุทยานแห่งชาติเขาค้อกับทุ่งแสลงหลวงครับ ฝากหัวใจดวงน้อยของลุงหวด ชาแนลด้วยนะฮะ ไว้ในสายตาและจิตใจของ FC ทุกท่านครับผม ทำด้วยใจให้ FC ก็ขอบคุณพระคุณ FC ที่บริจาคกล้องมาหนึ่งตัวนะฮะ สงสารลุงหวด ชาแนลขอบคุณมากครับผมกล้องท่านแจ่มมากฮะขอบคุณครับท่านไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ ดูบรรยากาศรวมๆครับ FC นี่ครับผมเขาเรียกแก่งสองนะฮะจุดผีเสื้อแมงกะพรุน ถ้าแมงกะพรุนขึ้นก็จะขึ้นสองฝั่งนี่แหละครับผม คลิปลุงหวดสบายๆหลากหลายอารมณ์ฮะ ดูสบายๆครับผม ชิวๆฮะ มีทั้งบู๊ทั้งหมุนมีทั้ง เข้าป่าลุยสายลุยบันเทิงมีทุกอย่างฮะ แต่คนชอบครับ อยากรู้เรื่องผีเสื้อลุงหวด ชาแนลจัดให้เต็มครับผม แต่วันนี้ก็มีแขกมา สองชุดแรกนะฮะเสื้อแผนที่นะ FC บินไม่รักเปล่า FC ไม่มั่นใจนะฮะ ถ้าผิดช่วยบอกหน่อยครับผม บรรยากาศดีเช้าๆแต่ผีเสื้อยังไม่มาครับผมยังไม่ได้เวลาทำงานฮะถ้ายิ่งวันเสาร์อาทิตย์นี่ต้อง ขอร้องวันหยุดต้องให้โอครับผม แผนกล้องดูเรื่อยครับ FC ผ่านไปฮะ นี่แขกชุดแรกครับผม สี่ท่านนะ ฝากแล้วก็แชร์ลุงหวด ชาแนลครับผม อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ FC ฮะ อย่าเพิ่งทิ้งลุงหวด ชาแนลนะครับทำด้วยใจครับผม ดูรวมๆนะ FC ผีเสื้อแผนที่นะ เราให้อยู่ได้8 ชั่วโมงนะพี่ เต็มที่ได้8 ชั่วโมงฮะต่อไม่ได้นะครับ ให้ได้8 ชั่วโมงครับผม ห้ามต่อนะฮะห้ามขอเพิ่ม8 ชั่วโมงพอนะฮะ เราต้องทำตามกฎ YouTube ครับผม FC เราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะฮะจะถ่ายครับผม ทำตามกฎรักษากฎไว้ครับท่านจะไปได้ยาวฮะรักษากฎไว้ให้ได้อย่าแตกกฎครับ รักษากฎ YouTube ไว้นะ FC ที่เพื่อนเพื่อนที่คิดจะทำ YouTube ก็รักษากฎไว้นะฮะรักษากฎให้ได้สำคัญก็มีหลักๆ 3-4 ข้อครับผมรักษาไว้ได้นะฮะ คุณถึงคำเดียวถึงก็ปิดคลิปเลยนะตลอดชีวิตครับผม นี่ครับสิ เต็งตอนนี้ครับผมไม้โบราณนะ ต้นนี้ตั้งแต่จะประมาณ 400-500 ปีมาแล้วครับ ถ้าอิ่มที่เต็ม อิ่มอากาศแล้วก็บอกได้นะครับ8 ชั่วโมงไม่เร่งฮะ8 ชั่วโมงไม่เร่งครับผม พอเขาข้ามไปมีพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเดินตามไงพวกเก้งกวางจะเดินตามเขา ตอนนี้พี่เขาจะกลับนะฮะลงเรือลำนี้นะครับผม ลำนี้นะฮะ น่าจะโอเคครับผมมันไปได้สองทางฮะ ยังพี่แบงค์ นี่กำลังจะกลับนะครับผม เจอแขกมาชุดนะ FC ฮะนู่นฮะ ก็ชี้ดูนกนะครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากลุงหวด Channel หน่อยฮะฝากช่องลุงหวด Channel หน่อยนะครับ ครับเต็งตอนนี้ครับสีตอนนี้ก็อยู่กรุงศรีตอนปลายนะฮะต้นบนขวามือแล้วนะฮะต้นใหญ่มากครับผมเต็งตานีครับผมปลาที่แก่งมรจันนะฮะปลาเยอะครับ นี่ฮะ ปลาเยอะครับผม ให้ไปเรื่อยครับนี่ครับผมให้ไปเรื่อยให้ช้าไปเรื่อยถ้าใช้หมดไม่เกินโค้งหน้าต้องหมดครับผม กิจกรรมสนุกครับผมให้อาหารปลาในมือเลยนะฮะ น่าสนุกครับผมกลุ่มชุมชนคนรักป่าบ้านหนองไม้นานะฮะวังมัจฉาสำนักสงฆ์แก่งมรจันครับผมมาดูปลาที่ลำน้ำเข็กนะฮะ เข้ามานี่เลยครับผม ติดต่อ Facebook ลุงหนหรือว่าคุณสมัยจิตน้อมได้ครับผมเบอร์โทรได้เลยนะฮะครับขอบคุณมากครับ FC ทุกท่านครับผม เดี๋ยวลุงหนก็พาแขกกลับจากแก่งสองนะ FC จะถึงแก่งมรจันเลยฮะ บ้านลงมารับเรือนะ ไปไหนกันหมดเนาะ มาถึงแก่งแล้วนะ FC
ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบครับผม เราจะขอปิดคลิปนี้ไว้ แค่นี้ให้ FC ฮะเจอคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับลุงพล Channel ครับผมสวัสดีครับ